อ่าไฮไลท์ของวันนี้นะคะก็คือ
ก่อนไม่งั้น
น้ำตก
คนมายิ่งเยอะเลยค่ะ
หวงกัวซู่นะคะโอ้คนเยอะมาก เป็นไฮไลท์ของวันนี้ก็มาตอนเย็นนะคะจำได้ไหมที่เราไป จางเจียเจี้ยที่ใช้ ใช้ภูเขาเป็นฉากนะคะวันนี้เรา โอ้ทำไมกรุ๊ปกรุ๊ปเยอะเออเดี๋ยวโอหลงกรุ๊ป <laughs> กูโมอยู่ไหนไม่รู้ ยัง เล่าไม่จบนะคะกลัวหลงกรุ๊ป เนี่ยมันเป็นน้ำตกหวงกัวซู่เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในจีนนะคะ แต่ว่ามาตอนเย็นเพราะว่าอะไร เมื่อกี้เล่าค้างไว้ที่ไปจางเจียเจี้ยเนี่ยคือเขาเอาฉากภูเขาเป็น
เดี๋ยวของเรา
เป็นฉากเนาะ
ฝั่งนี้เลยครับ
แต่อันนี้
เราเข้าไปพร้อมกัน
ใช้น้ำตกเป็นฉากในการแสดงนะคะแต่ว่าไม่ได้แสดงเป็นเรื่องราวหรอกเป็นเหมือนการแสดงต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โชว์แสงสีเสียงเนาะ เมืองจีนอย่างว่าเขาแสงสีเสียงเขาเต็มที่อยู่แล้วนะคะ ครั้งก่อนใช้ภูเขาเป็นฉากอันนี้ใช้น้ำตกเป็นฉาก <laughs> แล้วก็คนเยอะมากนะคะ แล้วก็มารวมๆกับกรุ๊ปเขาเพราะว่า มันจะต้องนั่งรถต่อเข้าไปเป็นรถอุทยาน นั่งเข้าไปอีกนะคะ ก็ต้องรวมๆกัน เพราะว่าบัสอุทยานเขาก็จะไม่ได้แยกเนาะว่ากรุ๊ปไหนเป็นกรุ๊ปไหนเต็มเขาก็ออกเต็มเขาก็ออก นี่ก็กำลังนั่งรถบัสเข้าไปใน อุทยานที่มีน้ำตกหวงกัวซู่นะคะ นี่ โชคดี มาก่อนได้นั่งด้านหน้าเลย ปกติอะที่อื่นเขาจะให้เที่ยวอุทยานกลางวันเนาะนี่ก็ให้เที่ยวกลางคืนจ้า เพราะว่า <coughs> อย่างว่าเนาะอลังการ แสงสีเสียงนะคะเดี๋ยวก็เข้าไปชมบรรยากาศด้วยกันข้างในเนาะ ก็มาถึงแล้วนะคะมาลงรถ รถบัสของทางอุทยานนะขนาดว่ามาลงรถแรก <laughs> แรกๆนะเนี่ย คนเยอะนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็น ชนเผ่า ผูอี้เขาบอกว่าผูอี้ อ่า เขาก็จะมีการแสดงไล่เข้าไปไล่เข้าไปนะคะ ถึงไฮไลท์ก็คือที่น้ำตกหวงกัวซู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูพร้อมกันเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นลาน ลานการแสดงแรกเนาะ เขาบอกไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก็ถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็จะออกมา มีเสียงดังอึกกระทึก แล้วเดี๋ยวก็นักแสดงก็จะออกมานะคะ เราก็คือนั่งรอ แล้วก็เดินไล่เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย จนถึง เขาบอกว่า เอ่อ กว่าจะไปถึงน้ำตกหวงกัวซู่เนี่ยนะคะ ต้องลงลิฟต์ลงไปอีก มีบันไดเลื่อนแบบเป็นบันไดเลื่อนลงไป ข้างล่างเพื่อที่จะไปดู เพราะว่าความที่เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุด ในเมืองจีนเลยนะคะ เขาบอกเนาะ เป็นน้ำตก ห้า เอ เขาเรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยว ห้า เอ นะคะ ก็คือระดับแบบสวยงามมากที่สุดที่สุดอะไรประมาณนี้ นะคะ เราก็รอไปด้วยกัน น้ำตกนี่เขาบอกว่ามีความสูงประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เมตร หรือ แปดสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ความกว้างนี่ประมาณ ร้อย ร้อยกว่าเมตรได้นะคะ ซึ่ง เหมือนเดิมนะคะ เราก็ โอ้ไม่สามารถที่จะถ่ายรูปแบบสวยๆ มาให้ได้ดูก็ต้องไปหา search ภาพสวยๆ ในอินเทอร์เน็ตมาประกอบนะคะ ทั้ง ให้เห็นความกว้างความอลังการทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยกันเนาะ ก็มีจะมีภาพแปะให้ดู แปะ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 ให้ดูนะคะ จะได้รู้ว่าเออ คือเรามาที่นี่แหละเนาะ ตอนนี้เขาก็มีนักท่องเที่ยวมา รอชมนะคะ กัน ก็รอไปด้วยกัน แล้วก็ชมไปด้วยกันเลย เนี่ยนะคะ เขาก็เริ่มเตรียม เตรียมรอนักแสดงออกมา เขาจะมีเป็นจุดๆนะ การแสดงเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไป ไม่ได้เป็นเรื่องราวแบบที่เคยไปเที่ยวที่จางเจียเจี้ยนะคะ จะเป็นเหมือนแบบเขาแสดงอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเนาะ เหมือนต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ
在黄果树景区的秀美山水之间，
เริ่มเปิดแล้ว พอเปิดปุ๊บแสงสีเสียงก็มา
用对歌和古歌等布依族经典的音乐样式，
แต่ไม่รู้นักแสดงเขาจะออกมาทางไหนนะ
讲述了布依族青年从相识、相爱
เดาไม่ได้เหมือนกันนะคะ
到成家的成长历程，也讲述了布依族古老的创世。
古老神奇的
อ้าว มาแล้ว
创世传说，
โชว์แรก
还有布依族小伙和美丽的姑娘相遇相爱、一起成长的
ฟังได้แต่ 美丽的姑娘
浪漫故事。
สาวงาม
梦幻之门即将打开，让我们先近距离感受黄果树。
นะ อ๋อ ผู้หญิงผู้ชายเขาจีบกันตะละ
谁家的姑娘红了脸，心暖暖。
เอา <laughs> เอานักท่องเที่ยวไปแสดงด้วย <laughs> พอดีเราถือกล้องไงคะ ก็ดี <laughs> อ่า แล้วทีเนี้ยเขาก็จะพาไปนะคะ พอเขาแสดงจบปุ๊บ เจ้าหน้าที่เขาจะลากไปเลย ลากไปข้างหลัง ไปไปตามไปอะไรประมาณนี้ <laughs> เราก็ต้องตามเขาไปเป็นขั้นเป็นตอน อ่า จากที่แรกนะ เราก็ดูความนักท่องเที่ยวเขาเยอะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่แบบเรียกเรียกเรียกเหมือนต้อนอะ <laughs> ต้อน ต้อนมาเข้าคอก <laughs> เห็นไหมคะ ไปอีกจุดหนึ่ง เราก็ตามเขาไป ไม่เป็นไรเราไม่มีหลงอ่ะ กูโปหายไปแล้ว แม้แต่ผัวก็หาย ตอนนี้ผัวหายไปไหนไม่รู้ <laughs> ไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวก็เจอ อ้าว มาอีกการแสดงที่สอง <laughs>
姑娘的眼像水晶，
จีบกันตลอดทริป
就像那泉水清清。蝴蝶啊飞舞着，只为你歌唱，笑繁星。
อันนี้ก็จะเป็นด่านที่สองนะคะ สแกนหน้าอ่ะเราเจอผัวแล้ว
月儿红了你
พอจบแล้วเราก็ค่อยเดินเข้าไป ก็จะมีเป็นด่านเป็นด่าน
思
ดูสิดูความจีน ทุกคนที่เดินก็จะมีแสงที่เท้าด้วยนะ เมื่อกี้เนี้ย แวบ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  นี่เขาก็ไล่เข้าไปไล่เข้าไปนะคะ เมื่อกี้มี <laughs> ถ่ายไม่ทัน เคย อุทยานตอนกลางคืนเห็นไหมล่ะ แปลว่าอะไรไม่รู้ อ่า ได้จังหวะลงบันไดเลื่อนแล้ว มีเสียงด้วยนะ ลงบันไดเลื่อนมีเสียงประกอบด้วย เสียงนกเสียงจิ้งหรีด ก็บรรยากาศเหมือนเราเดินขึ้นเดินลงน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าของของที่นี่เขาจะใช้เขาจะมีบันไดเลื่อนอำนวยความสะดวกให้นะ <laughs> ลงไปลึกเหมือนกันนะ เกือบกิโลไหมพี่รักเนาะ
เป็นกิโล
เออเป็นกิโลเลยนะลึกเนี่ย เนี่ยก็อย่างเงี้ย
เป็น step step ลงไป
เหมือนครั้งก่อนที่เราไปจางเจียเจี้ย ก็โอ้โหบันไดเลื่อนต้องไม่รู้จัก
ขุดรูลงไปเลยขุดอุโมงค์
นี่ก็ลงไปลึกเหมือนกันค่ะ แต่ก็ระหว่างทางเราก็จะมีแสงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ แล้วก็มีเสียง ประกอบด้วยอาจจะถึงแล้ว นึกว่าถึงแล้วนะ นี่ลงไปอีกนะคะ ลงไปอีก step หนึ่งนะ ก็อย่างที่บอกว่าน้ำตกเขามีความสูง สูงถึงแปดสิบ แปดสิบเมตรประมาณนะคะ จำไม่ได้ว่าเจ็ดสิบเจ็ดเท่าไหร่ แล้วประมาณแปดสิบเมตรอ่ะ แต่นี่ก็ต้องเราก็ต้องเดินลงไปข้างล่างเพื่อที่จะ มองไปแล้วก็เห็นน้ำตกด้านบนใช่ไหม เขาก็เข้าใจทำเนาะ ไม่รู้เดี๋ยวต้องลงไปอีกหรือเปล่า ให้ดูด้านข้างไปด้วย จะได้เห็นจริงๆว่าด้านข้างเขาคือป่าเลยแหละ ป่า ป่าของแท้ แต่ว่าเขาติดไฟเห็นไหมคะ เขาติดไฟติดอะไรสองข้างทางนะ ติดไฟ ติดไฟ ติดไฟให้ป่า <laughs> เห็นไหมคะ เห็นแสงสีเสียง
人家赶不上演出了，请往下走啊！来跟上啊，请往下走啊！
เออไป เอ่อ เขาให้รีบเดินเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็เห็นเนาะว่ามันมีสลักอะไรนะ เล่นเล่นไฟตรง ตรงหน้าผานะคะ
你们听，
พอเดินลงมาก็จะมีการแสดงตรงนี้อีก
远处隆隆的水声已经临近。世世代代在这里逐水而居的人们，敬畏天地，敬畏自然，敬畏山河。每年六月六，人们都会在这里举行盛大的祈水仪式，在天人相通的铜鼓面前
ก็จะประมาณนี้นะคะ
祈祷天地赐福，灾民人安。
อันนี้ยังไม่ถึงน้ำตกนะ อันนี้เพิ่งเพิ่งลงบันไดมา มาแล้วแสงเสียงมาแล้ว ก็เหมือนกับที่จางเจียเจี้ยก็ใช้หน้าผาเป็นฉากอีกแล้วนะคะอันนี้ แต่จะเป็นโชว์สั้นๆเนาะเหมือนโชว์แบบต้อนรับของชนเผ่าโชว์ตีกลองอะไรอย่างงี้ที่รักระวังกระเป๋าฉันว่าจะต้องมีคนตกบันไดบ้างล่ะ เพราะว่ามันมืด พอเลเซอร์จัดเต็ม
华的铜鼓传于你，护佑我们的家园。
อ่าจบแล้วไปต่อ เห็นไหมคะป่าทั้งป่าเขาเอาเอาไฟมาติดเนี่ยเหมือนไฟหิ่งห้อย เขียว เขียวเขียววิบวับวิบวับ ระหว่างทางเดินนะคะ ถ้ามากลางวันก็จะเป็นอีกบรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะ แต่พอมากลางคืนเนี่ยดูดูแสงไฟก็สิ เหมือนแสงหิ่งห้อยเต็มเลย สวย มีหน้าเขาถึงพามากลางคืนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอติดภาพตอนกลางวันให้ดูด้วย ภาพจากอินเทอร์เน็ตนะ เป็นภาพที่เขาใช้โดรนถ่ายตอนกลางวัน นี่เป็นตอนกลางคืน ต้องระวังในการเดินหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อน มาถึงน้ำตกแล้วนะคะ แต่ว่าการแสดงน่าจะยังไม่ทันเริ่ม เห็นสะพาน เห็น เห็น เห็นไหม เห็นนะ ขาวๆเนี่ยน้ำมีสะพาน ยังไม่ถึงน้ำตกใหญ่นะทุกคน ถ้าน้ำตกใหญ่อะเสียงมันจะดังกว่านี้ มาเห็นแล้ว ได้จังหวะพอดีเลย Sorry เห็นไหมคะความยิ่งใหญ่ ให้ดูเป็นช็อตยาวๆไปเลยแล้วกันเนาะ ดูด้านบน เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ไม่ถ่าย อ้าว ดูทั้งหน้าผาทั้งน้ำตกไปพร้อมๆกัน ละ น้ำตกสายรุ้ง อ๋อ ตอนนี้ก็เขาไม่มีนักแสดงตรงนี้นะคะ เป็นการแสดงแสงสีเสียงเฉยๆเนาะ อันนี้ก็สวยละ ก็คนก็จะทยอยเดินกลับทางเดิมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบด้วยภาพสวยๆของน้ำตกหวงกัวซู่นะคะ เพราะว่าเสียงแม่งดังมาก <laughs> โอเคนะคะ บ๊ายบาย ค่ำคืนนี้ไปด้วยภาพสวยๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย จุ๊บๆ อดไม่ได้นะคะ อีกมุมหนึ่ง <laughs> ว่าจะปิดคลิปแล้ว เอาเอาอีกสักหน่อย เห็นไหม เห็นน้ำตกเล็กๆ ตรงนั้นไหมคะ นี่ เห็นไหม น้ำตกที่ไหลลงมา มุมสวยๆเนาะ เราก็อยากเก็บภาพเอาไว้เยอะๆนะคะ เมื่อกี้เราไปมุมนั้นเราจะเห็นน้ำตกข้างล่างไม่ชัดเนาะ นี่จะเห็นชั้นของเขาชัดขึ้นนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายจริงๆแล้วนะ นอนหลับฝันดีนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ บ๊ายบาย